ตามดีๆลูกตามดีๆ
ตำตำแรงๆตำแรงๆหนูตำอะไรอยู่ไหนบอกสิบอกน้องเหมียวที่ตำอะไรอยู่ตำกระเทียมค่ะ
กระเทียม
เอาอย่าอยู่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ละเอียด
ตำกระเทียมแล้ว ตำน้ำพริกกะปิใช่ป่ะคะ
เรือไป
ตำให้ใครตำให้ป๊าป๊ากินเนาะอืม
น้ำพริก
เออน้ำพริก
ใส่ลงไป
ตำไปอีกดิตำไปอีกต้องตำมันนะให้แหลกก่อนกระเทียมแหลกย่างกระเทียมแหลกย่างเหนื่อยละสิเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่
เหนื่อยไหมเก่งมากเลยโบอินเก่งเก่ง
ใส่พริกด้วย.